ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทำแล้วมันไม่เหนื่อยอ่ะ
เพื่อปากท้อง ช่วงนี้ตัดไม้ลำไผ่จัดไป
บางงานอ่ะทำให้เราเหนื่อยกายแต่บางงานอ่ะกลับทำให้เราเหนื่อยใจ
งานจำหน่ายกล้าพันธุ์ รับเหมาปลูกไผ่ซบเซาค่ะ
แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนจงจำไว้นะ
มีอะไรก็ทำไปก่อนนะจ๊ะ
ว่าไม่มีใครวิ่งเอาเงินมาให้เราง่ายๆ
วันนี้มีลูกค้าแถวพิษณุโลก ต้องการไม้ลำไผ่ไปทำนั่งร้าน
เราจึงต้องเอาเหงื่อ เอาแรง
ทำบ้าน
เอาความรู้สึกแลกมันมา
ทาสี ตึกรามบ้านช่อง
ความจนจะสอนให้เรารู้ว่า
เราก็ต้องจัดให้
เราต้องอดทน
200-300 ลำ
อดกลั้น
ลำละ 35-45บาท
เก็บความรู้สึก แล้วก็ยิ้มรับกับปัญหา
ก็ยังดีเป็นพอค่ากับข้าว
มีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า
นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตคนทำไผ่
ถ้าอยากสบายอ่ะก็ให้ไปนอนตายในโลง
กองทัพเดินด้วยท้อง เหนื่อยๆก็ทนเอานะ
อุปสรรคอ่ะมันก็เป็นแค่บททดสอบ
เยี่ยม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 
ที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไหว
ท่านใดสนใจลำไผ่
หรือไม่ไหว
แจ้งขนาด
แต่ถ้าเราไหว
จำนวนมาได้
ก็ถือว่าเราได้วัคซีนเข็มใหญ่
2-10 นิ้วมีเยอะนะ
ที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ติดต่อคุณ Bundit
ทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ชมรมไผ่ขายลำ
จงอย่ากลัวที่จะเหนื่อย
จังหวัดอุตรดิตถ์ โทรศัพท์
เพราะนอนหลับเมื่อตื่นมามันก็หาย แต่จงที่จะกลัวความจน
087-069-1509 ค่ะ
เพราะเมื่อไรที่ตื่นมา
อ้อลืมไป
เราก็จะจนเหมือนเดิมถ้าเราไม่ลงมือ
ใครอยากได้ไม้ลำสด ไม้แช่น้ำยารักษาเนื้อไม้ โดยใช้บอแร็กซ์ทิมบอ รักษาเนื้อไม้ไผ่ให้คงทนถาวร เราก็บริการ รับรองราคาไม่แรงค่ะ อำเภอท่าปลา มีไม้ลำไผ่สวยๆ ตรงๆ เชื่อมั่นในทีมงาน คนทำไผ่มืออาชีพ ประสบการณ์ 30 ปีค่ะ
แต่โตมาก่อนนะ
ดูบอลแล้ว
อืม
มันแห้งนะ
ถ้าเอารถใหญ่มาขี่ลำก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
เอาเสื้อผ้ามานี่ฮะเอาไป
โอ้ยเอาได้เยอะอีกห้าลำไปเอาให้ครบ40
เอา40เอา
อืม
หาลำแค่นั้นนะ
อืม
หาลำมันโปะมาแล้วเนี่ย หาลำสักพักเอา50เอาได้อยู่
เอาเป็นร้อยไปเลยวันนี้
จะครบอยู่แล้ว
ขาด10 ลำ
ครบแล้วเนี่ย
เอาเรื่องปล่อยแล้ว เอานี่ว่า ปล่อย เออนี่ปล่อยได้
ติดเชือกติดเชือก นี่แหละเชือก